สวัสดีครับ ผมเอนอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งจริงๆก็เกินปีแล้วแหละ อาการก็ที่ขึ้นตามหลักนะครับผม อ่าเมื่อเร็วนี้เนี่ย ผมลองไปถามใน ChatGPT นะครับผม หรือว่า เอ ไอ นี่แหละ ผมไปถามว่าเราจะรักษากรดไหลย้อนได้อย่างไร นี่คือคำตอบที่ได้นะครับผม ก็ตามรูปเลยครับ ก็ผมจะแปลให้ฟังแต่ละข้อเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่เขาที่ เอ ไอ บอกมาเนี่ย มันก็เป็นข้อมูลที่ผม เคยบอกในคลิปอื่นๆแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ก็ เอ ไอ บอกอย่างนี้ก็ อืม ก็เชื่อเขาได้นะครับ อ่า ข้อหนึ่งนะครับผม นี่คือสิ่งที่ เอ ไอ บอกมานะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นกรดไหลย้อน เช่นอาหารเผ็ดอาหารมัน หรืออาหารที่มีกรดเยอะ อันนี้ผมแถมให้ เช่นพวกกรดเยอะพวกมะนาวอะไรอย่างนี้ แบบผลไม้ที่มีกรดอะเนาะ สอง กินอาหารมื้อเล็กๆ แต่บ่อย คงเป็นเพราะว่า เวลาเรากินอาหารที่แบบเยอะมากใช่ไหมครับ หรือว่าบุฟเฟ่เนี่ย อาหารนะมันจูมันจะไปค้างในกระเพาะนาน เมื่อค้างในกระเพาะนานเนี่ย กรดในกระเพาะจะหลั่งออกมามากกว่าปกติ เพราะว่ามันอยากให้ไออาหารของเรามันออกออกไปไวๆจากกระเพาะไง คือมันจะหลั่งออกมาแบบอัตโนมัติเลยนะ เราห้ามมันไม่ได้นะ เขาก็เลยให้แนะนำว่ากินอาหารมื้อเล็กๆ แต่บ่อยนะครับผม อืม ข้อสามนะครับ ไม่เอนตัวลงนอนหลังจากกินข้าวเสร็จ ข้อสี่ ยกตัวหรือยกหัวขึ้นมาเล็กน้อยบนเตียงตอนที่นอนนะครับ ข้อห้า เลิกสูบบุหรี่ อ่ะ อันนี้เขาไม่บอกเหตุผลแต่ว่าผมแถมให้ เพราะว่านิโคตินอ่ะทำให้กรดในกระเพาะอ่ะหลั่งออกมามากกว่าเดิมได้นะครับผม นิโคตินในบุหรี่เนี่ย ข้อหก ไม่ใส่เสื้อแน่นหรือคับ คือไอการใส่เสื้อแน่นเนี่ย มันก็จะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปทำให้ กระเพาะเราอ่ะ มัน มันโดนบีบอ่ะ เพิ่งโดนบีบกรดในกระเพาะก็จะหลั่งออกมามากกว่าเดิม หรือว่าเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า อึดอัดมากกว่าเดิมอะผม เพราะว่าเรา เราทรมานจากโรคนี้อยู่แล้ว มันจะทำให้เราค่อนข้างอึดอัดตัวพอสมควรเลย ข้อเจ็ดนะครับผม ลดน้ำหนักถ้าทำได้ อืม เพราะว่าเหมือนกับข้อหกเลยครับ ถ้าไขมันอ่ะ มันจะไป อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไขมันมันจะไป ไปดันกระเพาะ ไปทำให้กระเพาะมันอึดอัดนะครับผม เข้าใจเนอะ ข้อแปดนะครับ ใช้ยาลดกรดที่หาซื้อได้ตามใบสั่งหรือตามคำแนะนำของแพทย์นะผม นี่นะครับ แปด ข้อที่ เอ ไอ ตอบมานะครับ จริงแล้ว ChatGPT ChatGPT เนี่ย เป็น เป็น เอ ไอ ที่ฉลาดมาก เราสามารถให้มันเขียนบทความหรือ ถามคำถามอะไรก็ได้ ผมเคยถามกับ ChatGPT ว่า ช่วยออกตารางออกกำลังกายให้หน่อย เขาก็ส่งมาเลยนะ ส่งมาแบบตารางออกกำลังกายสำหรับ เจ็ด วันเลย ยังไงก็มาลองไปเล่นดูนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าใครอยากไปถาม เอ ไอ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่าภาษาไทยมีนะ แต่ภาษาไทยถามคำถามแปลกๆไปเขาไม่ตอบมาหาครับผม อืมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ